องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาปีมหามงคล3วโรกาสมหามงคลสมัยชาวภูเก็ตรวมเตือไทยโดยใจผักเมื่อวันที่2ธันวาคม 2555 เวลา 19 นาฬิกาหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรเป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาปีมหามงคล3วโรกาสภายใต้ชื่องานมหามงคลสมัยชาวภูเก็ตรวมเถิดไทยโดยใจผักซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษาวันที่ 5 ธันวาคม 2555 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2555 และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา 5 รอบ 60 พรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2555 โดยมีนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดกิจกรรมและดร.สมหมายปรีชาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวต้อนรับซึ่งมีคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและประชาชนเข้าร่วมงานณบริเวณเวทีกลางสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมีดำริในการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพเทิดทูนของพวกเราชาวไทย
โครงการเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษาปีมหามงคล 3 วโรกาสสำคัญ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ 60 พรรษาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มีดำริในการจัดทำกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพเทิดทูนของ พวกเราชาวไทย และเป็นโอกาสที่พสกนิกรชาวภูเก็ตได้ร่วมกันถวายความจงรักภักดีในช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพร้อมเพรียงกัน ดังได้ดำเนินการในปีที่ผ่านมา กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในปีมหามงคลนี้มีองค์ประกอบที่สำคัญคือ นิทรรศการมหามงคลสมัยชาวภูเก็ตร่วมเทิดไท้ด้วยใจภักดิ์ โดยจัดพื้นที่ 480 ตารางเมตร สำหรับแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ พระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร จากหลายวโรกาส โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจ จากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นต่างๆ โดยทรงไม่ย่อท้อ แม้จะเป็นท้องถิ่นที่ห่างไกลและทุรกันดารเพียงใดก็ตาม
กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติแห่งปีมหามงคลนี้มีองค์ประกอบสำคัญคือ นิทรรศการมหามงคลสมัย ชาวภูเก็ตร่วมเทิดไท้ด้วยใจภักดิ์ โดยจัดพื้นที่ 480 ตารางวา สำหรับแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ พระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จากหลากหลายวโรกาส โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจจากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นต่างๆ โดยไม่ทรงย่อท้อ แม้จะเป็นพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารเพียงใดก็ตาม ทั้งนี้มีการนำภาพยนตร์การเสด็จไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจของสามพระองค์ เมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆ รวมทั้งภาคใต้และจังหวัดภูเก็ต พร้อมกับนำแซกโซโฟนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยเป่าในอดีต มาให้ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดครั้งแรก นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนประติมากรรมสำริดชุดในหลวง ด้วยห้าอิริยาบถที่มีความหมายและน่าประทับใจ มาจัดแสดงให้ชาวภูเก็ตได้ชมเป็นครั้งแรกด้วยเช่นกัน และองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตยังจัดพื้นที่ให้ชาวภูเก็ตได้กล่าวถวายพระพรด้วยตนเอง โดยจะบันทึกไว้ในเทปโทรทัศน์สำหรับคัดสรรไปฉายขึ้นจอรับภาพขนาดใหญ่ที่หน้าเวที พร้อมกันนี้ยังเตรียมส่วนประกอบอื่นๆ ให้ประชาชนผู้มาร่วมงานได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินไปพร้อมกัน โดยจัดพื้นที่ไว้สำหรับแสดงสินค้า ผลิตภัณฑ์ และบริการต่างๆ ไว้ให้ผู้ประกอบการในจังหวัดภูเก็ตนำสินค้า ผลิตภัณฑ์ และบริการมาแสดงในงาน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ขณะที่ประชาชนก็จะได้เพลิดเพลินกับการจับจ่ายใช้สอยในงาน พร้อมกับชมกิจกรรมการแสดงบนเวทีที่เตรียมไว้หลายอย่าง นับตั้งแต่การบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยวงเฉลิมราชย์ชุดใหญ่ สลับกับการแสดงเทิดพระเกียรติในรูปของศิลปะวัฒนธรรมทางภาคใต้ และศิลปินดาราจากกรุงเทพมหานคร โดยกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษาปีมหามงคล 3 วโรกาส มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 5 ธันวาคม ณ บริเวณลานกิจกรรมสะพานหิน โดยในช่วงค่ำของวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตจะเป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีข้าราชการ พ่อค้า และประชาชนชาวภูเก็ตมาร่วมถวายพระพรอย่างพร้อมเพรียงกัน